อามาเดียว
กินมาแล้ว
พูดไม่ต้องถามดอกอามาเดียวกินหลายๆพุ่งสิสวย
บ่
โอ้แต่พุงหล่น
กินมาแล้วจะได้บ่ขึ้นยากว่าสิมากินอยู่นี่นะเพราะว่ากินมันกินข้าวบ่ได้
ปาดกล่องคือดีแท้
เห็นบ่
หนากระใส่โอ้
โอ้ยเถ่าๆเถียวๆไปหายืนหยังอยู่น้ำเด็กน้อย
อิหยังนี่
เบิ
ทั้งเขาทั้งมาสดใส
พี่มาเดียวเบิการ
เออทั้งเถ่าทั้งบอสดใส
เทิงเขาเทิงโอ้ยอย่าไปว่าพี่วัดจังสันลูก
ว่าจะขอคาละ
เบิการแต่งตัวเพิ่นเด้อ
เออ
หนาคือบอกเออตกรถยังมาใส่สุดเย้ย
บักเอือกะว่าผู้ให้แล้วยังสิตกรถอีกอยู่
เป๊เล็บเสียบน่ะเปียกออกไปสองสามเปียงที่ละเบิง
ทั้งที่ว่ามาเดียวปากบ่
คิดว่าเจ้าของใส่คือสุดอันตำรวจตำหยังมาตี ว่าซุ่มเคลื่อนอปพลนี่บ่พ่อนี่
เทิงเถ่าเทิงคือแฉโอ้โห
แขขยโยตัวใหญ่เจ้าของคือแขตัวน้อยๆแหม
คือแฉบ่
ควรกันแล้วไปนอนน้ำกัน
เคยเห็นรถเหยียบบวงบ่
เคยเห็นแฟนเด็ดอยู่
นี่ละ
สวัสดีลูกสาวครูหมอน
หนังหนาดู นี่ละรถเหยียบบวงโอ้ย ตอนบวงกับพ่อแห้งอะไรเฮ็ดลำเงียมเหยียบเข้าไปเป๊ะไปอีกเบิ่งเนี่ย
จะเป็นสารหาแนวมาว่าเนาะแต่มือนึงเจ้าเห็นอีหยังแน่เจ้าละสรรหาแนวมาบอกว่าว่า
โอ้ยเบีย เบีย
สุดร้องเพลงเพิ่นว่าสันกลัวมันไกลย่วง
ไก่ง่วงมันแนวเด้
โฮ้
เออเออ
โฮ้
เออ
น้ำมันขาดแคลนโฮ้
เออ
โฮ้มันเป็นอหย่างสัตว์เดีย
เอเนจีเขาเอเนจี จะไปยืนน้ำมันขาดแทนคุยกับแฟนก็ต้องมาไฟ
ฮะ
โอ้โห เอาไปเบิด
โอ้นี่บีบเขาก็สิไปยักษ์สีมันกับว่าคือเด็กหน่อยอนุบาลตอนนั้นน้ำมันขาดแทน
เออ เออ เอาดูเอาดู
มันสิแม่นได้แต่บ่
น้ำมันขาดโฮ้
เออ
โฮ้
ลีลาเขาบ่ฮู้จักติ
สังวาสเขา
เออต้องไหวเขาบอกกูจะเบื่อ
ที่มือบนว่าให้เขา
ปาดหลวงพ่อวัดนี้ชี้หอดซาเลี้ยงบุติมาหา ปาด ใส่ซาเลี้ยงมาตัวนี้บาด
มันจะเป็นภาคต่อเด้ผู้ใดเป็นอีหยังก็สิได้เป็นอีนั่นคือเก่าแล้ว
โอ้ ย เดี๋ยวจะได้ไหม
อีมือมันก็สิได้ออกจากกุ๊กมัน
มาอีกแล้วบ่อีเฟิร์มนี่นะ
เอ้ยมันสิมาอีกแล้ว
โอ้ยโอ้ยสัตว์
ทำไมมันเอาอย่างเงี้ย
เนาะเอาเอา
เรื่องเขาเรื่องบ่สดใส
เอาเล่นมาสดเตะ
ลูกสาวสิไปเศร้าเซ็กแล้วจ้า
ฝาก
อีกห้านาที
ขาวก็พี่วัดอีก
ฮะ ฝากกันนะในเด้อ
ขาวอีหลี
ฝากไปโหลดเนี่ยกี่คันยัง
ขอเวลาค่ะขอเวลาค่ะตอนนี้สั่งมากินแล้วค่ะ
โหลดในโทรศัพท์นี่แหละพวกไป เมีย
เขาเขากินหมดเลยจากซองก่อน
เขาคือว่าดีแท็กใส่ได้อยู่
เขากินมือละหนึ่งถึงสองซองแต่ว่าพอโจกินมือละสามถึงสี่
แมน ปีโหลดในเครื่อง
โอ้ย
นี่ ถามพี่เห็น
ไปเยอะ
มา
เออ
จะกินจากซอง
เดียวนี่
กินเมื่อไรจากสองเกาะ
ตอนนี้เบิร์ดแล้วจมมาว่านว่าเบิร์ดพนะคือบ่เตรียมพนะเอาเตรียมเลย หนึ่งห่อมีสิบห้าซองกันบ่
จะของกินเท่าไหร่มาเนี่ย
แล้วกินมือละสี่
โอ้โห
ไอ้ห่อใหญ่แล้วกินได้สามมือน่ะ
เออ
ห่อใหญ่พอโจกินได้สามมือ
อันนี้
อันนี้
เอา
เดี๋ยวเราจะกินเฉพาะตอนเช้า
ว่า สีสั่งน้ำพี่หมอนแล้วเอามาเลยสามห่อ
เอาอีกแล้วบ่
แล้วก็มาหาว่าเฮาบ่บ่ดูแลบ่จัดการ
เออ
เขาให้กินมือละห่อ
แต่ประมาณสองอาทิตย์ติดตั้งไว้เลยเทละ
เดี๋ยวเรากินมื้อละสี่สอง
เอามือละสี่เลย
เทละอันใหญ่ตั้งไว้เดี๋ยวมันจนสิมาหอดเนาะ
กินเช้าเย็นพี่วัดกินตอนตื่นกับก่อนนอน
ไม่ฉันกินครั้งละสอง
ระหว่างวันด้วยก็ได้ อ๋อใส่
ครั้งละสองซองเลยกินตอนเช้าล่ำแล้วๆนี่ส่งน้ำเย็น
สองซอง
แค่กินว่า
อะไรอะไรมันมาแล้วเหรอ
มันมาแล้วแต่ไม่ทัน
มันมาแล้วเหรอ
มาแล้วแต่ไม่ทัน
เออ
เขาได้เวลาจะแบบว่าเตรียมตั้งท่าจะขึ้นแท่นปรบมือ
อีกสิบนาทีเตรียม
เอาแม่หน่อยมาแม่ติมาเนี่ย
ยังอ่ะ
แม่หน่อยล่ามือหนูว่าสบาย
แม่หน่อยว่าสำบาย
มันสิไปเที่ยวเล่าว
ผู้ใด
แม่หน่อยโอ้
นี่เด
ให้ไปน้ำแน่จ้า
ไปบ่ทันเขาก็ยัง
เนี่ยสองทุ่ม
โปรดเฮ
ว่าตกรถ
โต๊ะเที่ยงหรือว่าท่าน
เฮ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 น
จ้าพี่น้อง
ไปน้ำเนี่ย
พอกันทั้งเวทีด้วยจ้าพี่น้องขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะ
น้องเตรียมตัวขึ้นเวทีแล้วค่ะ
นิรันดรกล่อมดวงใจ ความจริงใจ
มา อีกแล้ว น้องแก้วคงลงคอยมน จากน้องลาสาบสูญอย่าได้กลัวนะพระองค์ให้น้องคนงาม
เอาคือขวนไหลเถอะ
อ่ะไปกันต่อ เช็ค sound ดนตรี กราบสวัสดีครับพี่น้องท่านบันย่างนะครับพี่น้องวันไกลวันไกลพี่น้องทางโคจาน
มาแล้วเอากระเป๋ายังนี่
เอฟ ซี แฟนคลับโอสเป็นทางอุทุมพรพิสัย พี่น้องทางอำเภอเมืองปันตูขุขันธ์ แฟนเพลงพี่น้องใกล้ไกลทุกๆสถานที่ คนงามที่ตามเฝ้าเจ้านอนเจ้า ดังเงาเฝ้าคอยปกป้องพ้องภัยเดินตามเจ้าหันมาทำยิ้มให้ ดวงใจเหมือนดังโดนมีดตีเชือด ตากลมเจ้าคงมันดังคงดี สุขตาเหมือนดังภาพที่ฟังเตือนแก้มแดงเหมือนดังน้องแผ่นน้องเพื่อน บ้านเรือนของเจ้านั้นอยู่ที่ใด โอ้นวลน้อง ขอจองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนคนเยาได้หรือไม่ ถ้าส่งน้องถึงเรือนก็กลัวจะโดนไล่ ว่าหัวเจ้าหัวใจน้องคงไม่ ดี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิด จึงเธอไม่กล้าพูดจาสักที บุญพาเป็นวาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หา คนเคียงเขาคงจะควงน้องกอด พี่จรเหมือนคนจรจัดล้างมาหนักเบาขอช่วยกล่อมเหงาผู้พา
เออ
ดาพี่นี้ขอมาอยู่ด้วย
เอา พี่น้องผู้หญิงคือหลายแท้
โอ้ นวลน้อง ขอ จองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนน้องยาวได้หรือไม่ จะส่งน้องถึงเรือนก็กลัวจะโดนไล่ หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิด ถึงเธอไม่กล้าพูดจาสักทีบุญพาแม้นวาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หาคนเคียงเขาคงจะควงน้องก่อน พี่จรเหมือนคนจรจัดพระ มาหนักเบาขอใช้ดวงแก้วคุ้มค่า การดาพี่ขอมาอยู่ด้วย เป็นการทดสอบระบบเสียงนะครับ วันนี้นะครับโปรโมชั่นพิเศษสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับพี่น้องนะครับทั้ง อุทุมพรวิสัยพี่น้องทั้งกูขันทั้งปางกูอำเภอเมือง
ฮะ
ครับ
ท่านที่ยังไม่เข้ามาบริเวณงาน
ไอ้หยอกแล้วว่างันนั่นแล้วหัวว่าเถอะ
วันนี้นะครับบัตรราคาหนึ่ง
ยังก่อน
อาจารย์บาท
ร้อยยี่สิบบาท
อ่าผู้ใหญ่
แต่บูธด้านหน้านะครับบูธด้านหน้าของเรามีสบู่สมุนไพรอิงออนสวยจริงต้องอิงออนอันนี้อยากผิวเนียนหนาขาวใสต้องสบู่สมุนไพรอิงออน
ใช่
อีไลไปแจกสบู่แล้วครับพี่น้องครับ
เห็นว่าหนาหมูผมเปื้อนเปื้อนอยู่นี่
เนี่ย
อันที่นาแหล่ๆว่าเป็นอย่างเด้ ไฟซองแดดมันไฟกับแดดมันซองหนา
ตอนนี้อามาเดียวเพิ่งมาถึงนะครับกับบอสโจครับ ตอนนี้มาทันเช็คซาวลูกสาวพอดีครับพี่น้องครับ
ตัวนี้เขาใช้จริงเห็นไหมเขาใช้ขนาดเขาใช้ถึงขนาดไปใส่ตู้เย็นไว้เลยนะเนี่ย
ใช่ไหม
วันนี้อยู่
<laughs> เอาใส่ไปทำไม
ตำบลโคกจานครับอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ
หลานนึกว่าแต่มันเป็นอัน หยังก่อ ขนอสมุนไพร
<laughs> เอาไปใส่ต้มไก่วะ
สำหรับคลิปนี้
ดีที่ว่าท่านได้ใส่
ส่งมอบความสุขให้พี่น้อง
เออเดี๋ยว
เออเพราะฉะนั้นครับวันนี้สบู่สมุนไพรแท้
เพียงเท่านี้ครับพี่น้องครับ